สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ในเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องการ management นะครับแล้วก็ operation ผมอยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวกับร้านอาหารนะครับ ชื่อบริษัท Central Restaurant Group ซึ่งมีร้านอาหารในกรุ๊ปเนี่ยอยู่ประมาณมากกว่า1,000สาขา ก็หลักๆก็จะเป็น KFC นะฮะเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์ซีนะครับ แล้วก็มี Mr. Donut มี Auntie Anne's มีร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นโอโตยะ Pepper Lunch นะครับ แล้วก็มีร้านอื่นๆอีกนะฮะซึ่งเป็นเลยนะครับ เพราะว่ามีร้านอาหารมากกว่า1,000สาขา ก็อยากจะมาแชร์ว่าในการบริหารจัดการช่วงโควิด แล้วก็หลังโควิดนี้เนี่ยเราจะทำยังไง ด้วยความที่เรามี บริษัทที่มีจำนวนร้านเยอะ มีพนักงานเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยการบริหารพนักงานให้มีประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็อยากจะพูดในเรื่อง efficiency นะครับ efficiency เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยสำหรับการบริหารในช่วงนี้เพราะว่าพนักงานเยอะมากนะฮะการบริหารให้มี efficiency เนี่ยเราต้องมีการจัดการนะครับพนักงานเนี่ยทั้งในแง่ full time part time พนักงานที่เป็น contract ให้มีจำนวนเหมาะสม และมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ตลอดเวลา เพราะว่าโอกาสในอนาคตเนี่ยที่อาจจะเกิดโรคระบาดที่คล้ายๆกับโควิดเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลในเรื่องพนักงานตรงนี้ให้เหมาะสม อันที่2นะครับการจัดการในเรื่องของความสะอาด และการ communicate เรื่องความสะอาดไปสู่ลูกค้านะฮะในเรื่องร้านอาหารเนี่ยยังไงก็ตามความสะอาดเรามีอยู่แล้ว แต่การ communication ไปถึงลูกค้า และการทำให้พนักงานเนี่ยแสดงให้ลูกค้าเห็นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องจัดการให้ดี เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะ sensitive มากขึ้นนะครับ หลังจากที่มีเรื่องโควิดอันนี้ขึ้นมา การจัดการในเรื่อง work from home อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าในส่วนของออฟฟิศเองเนี่ยหลังจากโควิดนี้หลายๆออฟฟิศเองเนี่ยก็ work from home กันเยอะ ผมเชื่อว่าหลังจากจบไปเนี่ยจะอาจจะมีการที่เรียกว่า work anywhere ได้ด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่เข้ามาเราจะเห็นได้ว่าการทำงานเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาในออฟฟิศอย่างเดียวแล้ว สิ่งเหล่านี้จะเปลี่ยนไปแล้วก็จะมีสิ่งใหม่ ๆ เกิดขึ้นมาในการ work ตรงนี้นะครับ รวมถึงการใช้ online training ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามหาลัยหลาย ๆ ที่เนี่ยก็มีการสอนนักศึกษาออนไลน์ เช่นเดียวกันนะครับ เราเองเนี่ยก็มีการ train พนักงานซึ่งอยู่ในจังหวัดต่าง ๆ ทั่วประเทศไทยเลยเนี่ยผ่านทางออนไลน์เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้น สิ่งที่พูดมาตะกี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรียกว่า new normal คนนะครับลูกค้าเองก็จะเริ่มมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะขึ้น มีการระมัดระวังตัวเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเนี่ยให้มีประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ส่วนในแง่ของตัวร้านของเราเองเนี่ยนะครับเราต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ด้วย อย่างเช่นในส่วนของสาขาเนี่ยพวก cashless payment เนี่ยคนจะเริ่มลูกค้าจะเริ่ม concern เกี่ยวกับเรื่องการจับแบงก์การจ่ายเงินมากขึ้น cashless เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ไม่ต้องสัมผัสในด้านนี้นะรวมถึงเมนู หลายท่านจะสังเกตว่าเมนูบางครั้งเวลาจะไปจับเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกไม่ค่อยแน่ใจว่ามันสะอาดไหมนะฮะในช่วงนี้เราจะทำเมนูเป็นแบบ QR เมนูด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งบางท่านอาจจะไม่อยากไปที่ร้านเลยแค่สั่งแค่ใช้ที่เราเรียกว่า click and collect คือสั่งผ่านทั้งระบบ mobile ระบบต่างๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปรับสินค้าที่ร้านได้เลยสิ่งเหล่านี้จะเข้ามานะครับการบริหารให้มี efficiency ในเรื่อง operation เป็นสิ่งสำคัญมากก็อยากที่จะแชร์สิ่งเหล่านี้ให้ทุกท่านรู้แล้วก็อยากที่จะฝากนะครับให้ ทุกท่านนะครับ stay safe แล้วเราก็จะผ่านวิกฤตการณ์โควิดตรงนี้ไปด้วยกันขอบคุณครับ